พณท่านนางซีมอเนตตา ซอมมารูกา ประธานาธิบดีแห่งสมาพันธรัฐสวิส กรุงเบิร์น ในโอกาสวันชาติของสมาพันธรัฐสวิส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชน และความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสมาพันธรัฐสวิส ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีที่มั่นคง และความร่วมมืออย่างกว้างขวางในกิจการด้านต่างๆ ให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้น อันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว